ค่ะ มาเบิ่งนำกันนะคะ มื้อนี้กับแนวทางตัวเลขของปู่โคราชเนาะ เอฟซีกับคอมเมนต์รอคอยกันนะคะ ก็สิมีเสียงรถสัญจรดังแน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะ ยังมานั่งตกปลาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือเก่าเนาะ คุณพ่อคุณแม่ แนวทาง งวดที่แล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างแนวทางของงวดที่แล้วของปู่โคราช เลขในตารางปู่มี 7 มี 8 มี 9 มี 2 มี 3 แล้วก็มี 4 เนาะ นะคะ เลขวิ่งนี้นะคะ เป็นคนละสูตรเด้อนะคะ เลขวิ่งคนละสูตร แต่ว่างวดนี้เลขวิ่งของปู่หลุดเนาะ ตามปกติเลขวิ่งปู่สิมาทุกงวดนะคะ ก็มา ชุดจับคู่ของปู่ก็เข้า 83 38 นะคะ ติดตามกันต่อเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แนวทางตัวเลขของปู่โคราชเนาะ เดี๋ยวฉบาแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ เอาตามกันต่อนะคะ ได้มาแล้วนะคะ แนวทางของปู่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเก่า บาดสิมาเขียนให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับเบิ่งรับชมกันนะคะ ฉบาต่อสายหาปู่ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าปู่เพิ่งส่งมาให้เด้อค่ะ ก็เลยได้ถ่ายทำให้ละช่วงค่ำ ตอนนี้ 5 โมงแลง แต่ว่าบรรยากาศครึ้มเนาะ มื้อนี้อากาศครึ้มเบิดมื้อ เป็นคือฝนสิตกนี่ล่ะนะคะ มันเลยเฮ็ดให้เบิ่งว่า เหมือนมันค่ำแล้วเนาะ ด้านพุ้นเห็นไฟบ่ค่ะ ไฟส่องนี่ก็สิเป็นร้านอาหารเพิ่นนะคะ ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ได้มาแล้ว จะถูกใจหรือไม่ มาดูกัน แต่ว่าแนวทางก็งามคือเก่าหั่นละ แนวทางของปู่งามคือเก่า เดี๋ยวขออนุญาตเอาขาตั้งกล้องตั้งกล้องก่อนเนาะ มันสิได้บ่สั่นนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เอาขาตั้งกล้องมานำนะคะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งนำกันนะคะ ตอนเขียนให้นี่ กล้องก็สิบ่ทันละตรงแน่เด้อค่ะ เพราะว่า มาเบิ่งนำกันเนาะ จะถูกใจหรือไม่ แต่ว่าแนวทางก็งาม ปู่โคราช ที่นี่ก่อนใครเลยนะคะ ได้ก่อนผู้ใดเลย 1 ธันวา ได้ยินว่าสัญจรแม่นบ่ค่ะ สัญจรแท้บ่ เห็นปู่เขียนมาว่า เลขตารางเงินล้าน รอบนี้สัญจร สันปู่เขียนมา แม่นสัญจรแท้บ่น้อค่ะ ถ้าสัญจรจั่งใดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อค่ะเด้อ เลขในตารางค่ะ อันนี้มันเป็นบนล่างเนาะ เลขเงินล้าน เดี๋ยวเขียนก่อน เดี๋ยวมันสิลืม เลขเงินล้านนะคะ ชุดในตารางนะคะเนาะ ต่อเลยเนาะ ชุดในตาราง 4 5 6 9 0 1 บ่มักที่ปู่จับคู่ให้ จับเอาอยู่ในชุดตารางเด้อคุณพ่อคุณแม่ บ่มักที่ปู่จับคู่ให้ จับเอาในตารางได้เลย อ่ะ เลขวิ่งนะคะ วิ่ง วิ่งคือ 9 กับ 0 เนาะ 9 กับ 0 แนวทางเป็นได้ทั้งบนและล่างคือเก่าคือเดิม แนวทางเป็นได้ทั้งบนและล่าง เอาเลขวิ่งรอบนี้ปู่บ่เด่นมาเด้อค่ะเด้อ เลขวิ่งรอบนี้ปู่ยังไม่เด่นมานะคะ เอาจับคู่ค่ะ จับคู่ 49 40 41 59 50 51 69 60 61 มื้อนี้วันที่ 17 เนาะ ลงวันที่ 17 เขียนไว้ชัดเจนเด้อ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอพร้อมกับใบเก่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง จัดสรรให้มันตรงก่อนเด้อ อันนี้เป็นงวดเก่า งวดเก่างวดใหม่ดูวันที่ให้ชัดเจน อันนี้งวดเก่าเห็นบ่วันที่ อันนี้งวดใหม่ เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ เอาลืมค่ะ ลืมเน้นให้ ลืมตัวเน้น อย่าเพิ่งแคปเด้อสันเด้อนะคะ เดี๋ยวตัวเน้นให้ รอบนี้นะคะ เว้าไปเว้ามาก็ลืมเนาะ <laughs> เว้าไปเว้ามาก็ลืมว่าปู่เน้นมาให้อยู่นะคะ อ่ะ ตัวเน้นของปู่เด้อค่ะเด้อ เน้นไปที่ 40 60 อ่ะ แคปหน้าจอไว้ แนวทางของปู่โคราชนะคะ อยากได้สำนักใดคอมเมนต์ไว้นะคะ ผู้ที่คอมเมนต์มาแล้วว่าอยากได้ของ อ.ภูเวียงนะคะ เซียนทางภูเวียง อาจารย์ภูเวียงเพิ่นเนาะ แล้วก็มีเข้ากับของคนมักเลขนะคะ หลายสำนักอยู่เนาะ เอฟซีก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวติดตามให้นะคะ ตอนนี้แคปไว้ก่อนค่ะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ ไว้เป็นแนวทางนะคะ มักชอบจังไดก็ติดตามกันได้ค่ะ บ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ บ่ถืกใจก็จับคู่เอานะคะ แต่ที่แน่ๆ ก็ปู่จับออกมาจากในชุดตารางนี่ล่ะนะคะ เอฟซีจับเอาก็ได้นะคะ เพราะว่าปู่ยืน 4 5 6 นี่ปู่เอามาจับใส่ 901 นะคะ หรือเอฟซีสิเอา 95 สลับกันไหมคะ สลับกันไปกันมา 90 จังซี่ก็ได้ อาจจะเป็น 90 91 จังซี่ก็ได้นะคะเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อ จะเป็น 56 64 54 จับแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ทุกคนมักเนาะ แต่ว่าปู่จับออกมาให้ในลักษณะนี้ เอฟซีก็ลองพิจารณาดูนะคะเนาะ นะคะ หลังจากที่แคปหน้าจอไว้แล้วนะคะ ฉบาก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณแนวทางตัวเลขจากปู่นะคะ โคราชนะคะ หลายๆ นะคะเนาะ ที่ส่งมาแบ่งปันให้เอฟซี แล้วก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะคะ ทุกๆ ยอดไลค์ยอดแชร์ ทุกการติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ แล้วก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามทั้งสองช่องทางของเฮา แล้วก็ร่วมกับทีมงานของเฮา คุณพ่อวิไลให้โชค ฉบาพารวย ภูผาชาแนลนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ได้อัปเดตคลิปแนวทางดีๆ เด็ดๆ ฝากตอนทุกคนเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ